ก็พอได้เหงื่อซึมๆ บริเวณนี้ไม่มีคนละถอด แมสออก แล้วก็ ค่อนข้างร้อน เสื้อคลุมก็ถอดออกแล้ว เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดสิ้นสุดการวิ่งของผมละ ผมมักจะ มาสิ้นสุดการวิ่งที่ จุดตรงนี้ครับมันเป็นทางโค้งที่จะตัดออกไปตามถนนเส้นทางต่างๆแต่ผมชอบที่จะมาหยุดตรงนี้เพราะว่าระยะทาง ตั้งแต่ที่ผมเริ่ม จอดรถนะครับแล้วก็ผ่าน ลานพามไซที่ว่าที่เป็นเสาหลักธงเยอะๆครับ จากจุดนั้นมาถึงจุดนี้ประมาณ3 กิโลครึ่ง นะครับ แล้วก็ต้องหมายถึงว่าต้องกลับไปอีก3 กิโลครึ่ง ก็คือระยะทางของผมเนี่ยก็จะหมายถึงว่า7 กิโล นะครับที่ใช้ในการ วิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายนะครับ สลับกับ การเดินบ้างนะฮะถ้าเหนื่อยมากก็เราก็เดินสลับวิ่งไปเรื่อยเปื่อยไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ เนี่ยครับดูสิครับ บรรยากาศ มันน่ารื่นรมจริงๆครับ ดูนะครับ จุดแรกที่เรามองแม่น้ำโขงเนี่ย มันยังไม่ค่อยเห็นชัดนะฮะแต่ตรงเนี้ยจะเห็นแม่น้ำโขงชัดมากเลย ลองดูครับ เนี่ยครับ ส่วนที่เป็นตลิ่งเป็นฝั่งเนี่ยมันจะใกล้กับจุดที่ผมยืนอยู่ก็เลยทำให้มองเห็น แม่น้ำโขงชัดเจนนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับฝั่งนู้นเป็นฝั่งไทย อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ ตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะ ก็ เนี่ยเห็นชัดเลยนะครับ โอเคนะครับ